Test เครื่องก่อนส่งครับ เปิดสวิตช์ on ตัวนี้ test เสียงก่อนนะครับ เดี๋ยว test กำลังงาน RMF อีกทีนะครับ โอเค มา สายสัญญาณยังไม่ได้ต่อ สาย speakon ลำโพง ต่อข้างขวาโอเค มา เร่งสัญญาณ โอเค อันนี้ ข้างขวาดังปกตินะครับ เปิดแรงได้เดี๋ยวเข้าดาว ข้างซ้ายครับ โอเคเร่งสัญญาณ โอเค อันนี้ดังปกตินะครับ ทั้งสองข้างไม่จีไม่ทำครับตอนนี้แก้แล้วมีป้องกันสายช๊อตนะครับ เป็น Class D ตัวใหม่ เป็น Class D 2000S นะครับ เนี่ย ให้ดูบอร์ดเขียวๆเนี่ย ตัวนี้จะเป็น Class D ตัวใหม่นะครับ เป็นรุ่น 2000S นะครับ ส่วน Class D เดิม Class D ตัวเก่าก็จะเป็นบอร์ดสีขาวๆนะครับ เนี่ย ตัวนี้ Class D เดิมจะเป็นบอร์ดสีขาวๆตัวนี้จะไม่มีป้องกันสายช๊อตนะครับ ตัวเดิมจะไม่มีป้องกันสายช๊อต ส่วนตัวใหม่ จะมีป้องกันสายช๊อตนะครับ รองรับ 2 โอห์มครับ ตัวนี้เฟสเบอร์ใหญ่กว่านะครับ ตัวใหม่อ่ะ เป็น เฟส <coughs> 4768 นะครับ ทนกระแสได้ 93 แอมป์ ส่วนของเดิมจะเป็นเฟส 59N30 ทนกระแสได้แค่ 59 แอมป์นะครับ ตัวนี้ก็ รองรับ 2 โอห์ม มีป้องกันสายช๊อตด้วย สายหลุดไม่พังนะครับแจ่มๆเลย โอเค มา เดี๋ยว test กำลังงาน RMF อีกทีครับ จัดไปครับ test กำลังงาน RMF 8 โอห์มครับ เปิดสวิตช์ on ตัวนี้เป็น Class D ตัวใหม่แล้วนะครับ เปลี่ยน Class D แล้ว ตัวนี้มีป้องกันสายช๊อตนะครับ ตัวนี้เป็น Class D 2000S นะครับ มีป้องกันสายช๊อต เฟสเป็นเฟสเบอร์ใหญ่กว่าเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ด 2000S ตัวใหม่จะเป็นบอร์ดเขียวๆนะครับ แกนสีดำบอร์ดเขียวๆส่วนตัวเดิมบอร์ดเดิมก็จะเป็น แบบนี้ เป็นบอร์ดสีขาว แกนสีฟ้า บอร์ดใหม่จะมีป้องกันสายช๊อต สายดูดไม่พังนะครับ รองรับ 2 โอห์มนะครับ เฟสเบอร์ใหญ่กว่าเดิม ตัวนี้เปลี่ยนบอร์ดใหม่ไปแล้วทั้งสองข้างนะครับ ก็ test เสียงไปแล้วคลิปเมื่อกี้นะครับ คลิปนี้ก็จะมา test กำลังงาน RMF 8 โอห์มนะครับ ก็ โมเสร็จเรียบร้อยครับ ตัวนี้แก้พัดลมด้วยนะครับ จัดให้ลูกค้าแจ่มๆเลยนะครับ ถ้าลูกค้าโอเคก็จบให้ได้ครับ ตัวนี้มีซ่อม switching ด้วยนะครับ ก็ switching ก็ซ่อมไปเรียบร้อยแล้ว on ปกตินะครับ ก็อันนี้ก็จะมา test กำลังงานนะครับ ก่อนส่งงาน อันนี้ต่อข้างขวานะครับ โอเคมา ไป ดันไป ได้อยู่ประมาณ 72 โวลต์นะครับ 72 โวลต์ 8 โอห์ม เส้นสวยๆคมๆนะครับ 72 โวลต์ 8 โอห์มนะครับ ของเดิมเมื่อกี้ test ได้อยู่ประมาณ 60 61 62 นะครับ ตอนนี้ก็ได้เพิ่มมาอีก 10 โวลต์นะครับ เปลี่ยนบอร์ดใหม่ได้เพิ่มขึ้นมาอีก 10 โวลต์ครับ มาย้ายมาข้างซ้ายครับ ข้างซ้ายเร่งสัญญาณไปไปไป ได้อยู่ประมาณ 70 หน่อยๆนะครับ 74 74 72 นะครับ ยังได้อยู่สวยๆอยู่นะครับ อันนี้ 8 โอห์มนะครับ โหลด 8 โอห์มแช่เลยนะครับ เนี่ยเต็มสเกลครับ โหลด 8 โอห์มใช้งานได้ปกติครับ ทั้งสองข้าง โอเค จัดไปครับ จัดไป